โอเคนะดังนั้น อเมริกาจึงจะเข็นคริปโตขึ้นมาสู้ token coin ใช่ไหมครับ ก็คือเงินสกุลใหม่ที่เป็นดิจิตอล ปัญหาคือตอนนี้คุณเห็นไหมว่าคริปโตเนี่ยมันขึ้นไป 70,000 เหรียญต่อ1เหรียญคริปโตเนี่ย มันเอาอะไรมาคำนวณกันวะ เห็นไหม อันนี้คือ เกมการเงินของอเมริกัน ที่กำลังจะ ทำลาย เงินสกุลดอลลาร์ทิ้งนะครับ เพราะเงินดอลลาร์อนาคตหน้าก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่มีทางที่ธนาคารกลางสหรัฐจะดูดซับเงินเหล่านี้กลับมาไหว นะครับ เข้าใจไหมครับ คือ สหรัฐนะครับอาจจะใช้วิธีการทุกวันนี้นะครับคุณรู้ไหม จะดูดดอลลาร์กลับโดยการออกพันธบัตร ให้ดอกเบี้ยสูงๆให้คนที่ถือดอลลาร์อยู่มาซื้อพันธบัตรตัวนี้พันธบัตรก็คือกระดาษเปล่านั่นแหละครับ แต่เจตนาคือต้องการดึง เงินกลับ นะแล้วก็เอาเงินเหล่านี้นะ ไปซื้อคริปโต ไม่เข้าใจเหรอครับ มีคนบอกว่าไม่เข้าใจ พิมพ์คำถามยาวๆนิดนึงนะครับอย่าพิมพ์แบบสั้นๆผมไม่รู้กำลังคุยกับผมอยู่หรือคุยกันเองในกลุ่มนะครับนะ วันนี้นะครับ เงินดอลลาร์ที่พิมพ์กันมามันท่วมโลกสมัยก่อนก็ไม่มีปัญหาเพราะทุกชาติต้องใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อน้ำมัน ซื้อสินค้าใครจะแลกเปลี่ยนสินค้ากันต้องใช้เงินดอลลาร์ใช่ไหมครับในการที่ ซื้อสินค้ากันเนี่ย เงินดอลลาร์ก็เป็นที่ต้องการแต่วันหนึ่งมีคนไม่ใช้ครับพอมีคนไม่ใช้มันก็จะมีเงินดอลลาร์ส่วนเกินก็ทำให้ค่าเงินอ่อนพอค่าเงินอ่อนนะครับ อเมริกันจึงใช้วิธีการขึ้นดอกเบี้ยไงเพื่อดึงเงินกลับนะครับเพื่อให้เงินในดอลลาร์ในตลาดมันหายไปครับ เห็นไหมมีการออกพันธบัตรตัวใหม่ก็ราคาพันธบัตรตัวเก่าก็ราคาตกอีกเพราะว่าตัวใหม่มันให้ดอกเบี้ยสูงกว่า คนก็เทขายพันธบัตรทิ้งอีกเห็นไหม ก็อเมริกันก็ต้องเอาเงินไปซื้อกลับมานั้นวนเวียนอยู่แค่นี้นะครับดังนั้นวันนี้อเมริกากำลังใช้วิธีการผมเดาเองนะ ว่า เอาเงินเหล่านี้ไปซื้อคริปโต เงินดอลลาร์ส่วนเกินเนี่ย มันเป็นเงินที่ไม่มีต้นทุนอยู่แล้วนี่ จนกระทั่งดันในคริปโตเนี่ย1เหรียญคริปโตเท่ากับ 70,000 ดอลลาร์ คุณลองคิดดูดิครับ ใช่ไหมก็จะดูดซับไปเรื่อยนะท้ายสุดก็จะมีคริปโต แล้ววันหลังก็จะปรับราคาคริปโตเนี่ยให้เป็นเงินสกุลหลัก แล้วก็ยกเลิกการใช้ดอลลาร์ตอนนี้จะเป็นคริปโตดอลลาร์ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วในหลายๆประเทศนะครับไม่ใช่ประเทศเรานะแต่ว่ารูปแบบมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนี้ ประเทศอินเดียเคยใช้วิธีการอะไรครับ ยกเลิกธนบัตรรุ่นเก่าไงจำได้ไหมครับ แล้วก็พิมพ์ธนบัตรรุ่นใหม่ขึ้นมา ให้ทุกคนที่มีเงินเอาธนบัตรรุ่นเก่ามาแลก เพื่ออะไรครับเพื่อจะ ทำลายเงินนอกระบบ เงินที่ซุกซ่อนอยู่ตามห้องใต้ดิน เงินที่ทุจริตคอร์รัปชันไม่สามารถฝากแบงค์ได้ ใช่ไหมครับคนที่เอาเงินมาแลกแบงค์รุ่นใหม่ก็ต้องชี้แจงที่มาของเงินให้ได้ว่าเงินขนาดนี้คุณเอามาจากไหนครับ ท้ายสุดรัฐบาล อินเดียก็ได้เงินงบประมาณไปมหาศาล จากเงินที่ไม่มีคนเอามาแลกนะครับ อินเดียรู้อยู่เนี่ยตัวเองพิมพ์ธนบัตรรุ่นเก่าไปจำนวนเท่าไหร่ เมื่อเปลี่ยนธนบัตรรุ่นใหม่แล้วให้เวลาให้ช่วงเวลาหนึ่งให้คนมาแลกคืนใช่ไหมครับ คนในที่มันซุกไว้มันก็ไม่กล้ามาแลก ใช่ไหมครับเพราะติดคุกนี่ครับชี้แจงที่มาเงินไม่ได้ครับ ดังนั้น เงินที่คนเอามาแลกมันก็จะส่วนหนึ่งนั้นจะมีเหลือเงินจำนวนมหาศาลนะครับ ที่ไม่มีคนมาแลก นั้นประเทศอินเดียก็ได้เงินไปฟรีๆ นะครับ ในงบประมาณไปฟรีๆ เพราะอะไรเพราะเงินเหล่านี้ไม่มีเจ้าของ เห็นไหมครับนี่คือวิธีการที่ชาญฉลาดประเทศไทยถ้าใช้วิธีการแบบนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าเราจะมีเงินมหาศาลมากเพราะนี้นักการเมืองซุกเงินไว้ ตามบ้านตามช่องเยอะแยะไปหมด ใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนธนบัตรเราตูมเดียวนี่นะครับ ผมเชื่อว่า จะมีหลายคนนะครับ นั่งร้องไห้มองกองเงินที่ซุกอยู่ใต้ถุนบ้านตัวเอง เนี่ยวันนี้อเมริกันก็อาจจะใช้วิธีการนี้นะแต่ว่าดอลลาร์มันมหาศาลจนเกินกว่าที่จะพิมพ์ไหว เปลี่ยนธนบัตรก็ไม่มีประโยชน์เปลี่ยนสกุลเงินแม่งเลยดีกว่าครับเพราะโลกข้างหน้านะครับกำลังจะเปลี่ยนไปใช้เงินดิจิตอล เห็นไหม แล้วก็อันนี้ก็เป็นการคาดเดานะครับ วันนี้ก็เลยใช้ บิตคอยน์เนี่ยนะครับเป็นตัวกดราคาทองไว้ ให้คนมาสะสมบิตคอยน์แทน ปั่นราคาขึ้นได้อย่างสูงเลยใช่ไหมครับนั่นก็รอดูแล้วกันว่าใครจะชนะในสงครามรอบนี้